คือบังเอิญเนี่ยผมทราบดีว่าคนมักจะมองว่าการศึกษาต่างประเทศเนี่ยนะฮะมีไว้เฉพาะสำหรับคนซึ่งมีเงินมีทองเท่านั้น ซึ่งถ้าคุณจะไปเรียนในอังกฤษ หรือถ้าคุณไปเรียนในสหรัฐเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพ หรือค่าเล่าเรียนมันก็สูงจริง มันก็เป็นหลักล้านเป็นหลักล้านล้านบาทนะฮะแต่ผมเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ผมมีโอกาสเข้าไปนั่งดื่มกาแฟที่เกอเต้นะฮะซึ่งเกอเต้เขามีศูนย์ซึ่งสอนภาษาเยอรมันให้กับคนซึ่งเรียนภาษาเยอรมัน แต่ว่าผมไม่ได้นิยมภาษาเยอรมันหรืออยากจะเรียน ผมใช้ภาษาเยอรมันไม่เป็น แต่ผมใช้ภาษาอังกฤษเป็น แล้วก็ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันมีหลักสูตร ซึ่งเป็นทั้งปริญญาตรีทั้งปริญญาโทและเผลอๆน่าจะมีปริญญาเอกด้วยซ้ำที่ใครก็ได้ทั่วโลกตราบใดที่มีปัญญามีความสามารถ แล้วก็มีวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หกก็คือวุฒิม.ปลายนั่นแหละแล้วก็มีความพร้อมทางด้านภาษาเนี่ยสามารถสมัครเพื่อที่จะขอเข้าไปเรียนหลักสูตรปริญญาตรีหรือปริญญาโทในหลายๆแห่งในหลายๆมหาวิทยาลัยในเยอรมันผมเพิ่งรู้ว่าที่เยอรมันเนี่ยไปเรียนปริญญาตรีแล้วไปเรียนปริญญาโทอะไรเงี้ยมีคอร์สฟรีไม่ใช่ไปเรียนภาษานะฮะไม่ใช่ไปเรียนแบบคอร์สพิเศษ Executive ไม่ใช่นะฮะพูดถึงว่าถ้าจบม หก แล้วเป็นคนไทยอ่ะแล้วไม่มีเงินเสียค่าเล่าเรียนเพราะผมได้ยินวาทกรรมนี้เยอะว่าต้องมีเงินมีทองเท่านั้นถึงจะไปเรียนในต่างประเทศได้วันนั้นไปนั่งที่เกอเต้แล้วผมคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานในหน่วยงานซึ่งมีชื่อว่า DAAD ซึ่งคนไหนสนใจเนี่ยต้องนัดผ่าน ไลน์นะ add ไลน์ไปก่อน DAAD นะฮะ .de เนี่ยแล้วเข้าไปคุยได้เขาให้คำปรึกษาแนวทางในการสมัครไปเรียนต่อแล้วมันมีสถาบันศึกษาเยอะมากที่อนุญาตให้เรียนได้ฟรีไอ้ค่าใช้จ่ายมันก็มีบ้างแหละเรื่องอาหารเรื่องอะไรกันแต่ว่าค่าครองชีพไม่ได้สูงแถมค่าเล่าเรียนฟรีคือเอาง่ายๆค่าเล่าเรียนถูกกว่าเรียนเมืองไทยเมืองไทยยังไม่ได้เรียนฟรี ถ้าผมมีไฟผมไปละเพราะว่าผมได้เรียนฟรีแล้วได้ปริญญาอีกใบหนึ่งอ่ะและได้กินอาหารเยอรมันกินไส้กรอกกินฮอทดอกกินอะไรอะ bratwurst อะไรพวกนั้นอะค่าครองชีพในเยอรมันเนี่ยถูกกว่ากรุงเทพถ้าไม่ได้อยู่หัวเมืองใหญ่นะมีคนดูรายการนี้เยอะซึ่งเป็นคนขวนขวายแล้วก็บางทีอาจจะบ่นว่าเฮ้ยไม่มีเงินมีทองอยากไปเรียนหนังสือเมืองนอกเมืองนาบ้างไปได้ครับเยอรมันครับเรียนฟรีฮะคุณมีปัญญาสมัครหรือเปล่าล่ะผมมีปัญญาสมัครคือเหมือนกับว่าผมมีวุฒิผมสมัครได้ให้วิ่งไปสอบ TOEFL วิ่งไปสอบอะไรก็วิ่งได้เดี๋ยวจะสแกน transcript ส่งไปให้จากยี่สิบปีที่แล้วคะแนนก็ใช้ได้แต่ผมไม่มีไฟที่ไปนั่งทำการบ้านแต่คนไหนมีไฟสนใจผมแนะนำนะฮะ D A A D dot D E คนไหนอยู่บ้านแล้วว่างนะฮะแล้วต้องการเรียนฟรีดีๆแล้วทิวทัศน์อากาศไม่มีฝุ่น พี เอ็ม เราไม่ต้องอ้างเรื่องเงินนะฮะไม่มีตังก็ไปเรียนได้คุณก็หาคนซื้อตั๋วเครื่องบินส่งคุณไปหนึ่งคนนะฮะซึ่งก็น่าจะหาได้ผมดูอันนี้อยู่ปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยโคโลน Bachelor's in Management and Economics ปริญญาตรีทางด้านเศรษฐศาสตร์และการบริหารและสังคมศึกษาโว้ยเรียนฟรีคือทำไมผมรู้เรื่องนี้ท่านผู้ชมรู้ป่ะเพราะว่าผมนั่งคุยกับบรรดาผู้ปกครองไงผู้ปกครองเนี่ยก็มีหลายแบบใช่ไหมที่คุยนะฮะผู้ปกครองที่ต้องการให้ลูกเรียนในเมืองไทยก็มี เสร็จแล้วก็จะเจอผู้ปกครองซึ่งต้องการให้ลูกไปเรียนในอังกฤษก็มีอยากให้เป็นอย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง comeback อย่างหล่อเหลามากนะฮะแต่ปลื้มยังไม่ลืมนะฮะเก้าสิบเก้าศพอะเฮ้ยแต่ว่าถ้าบางคนอยากให้เป็นแบบปลื้มเนี่ยก็อยากส่งไปอเมริกาใช่ปะแต่ทุกคนก็บ่นว่าเฮ้ยเรียนเมืองไทยค่าเล่าเรียนยุคนี้ก็แพงขึ้นอินเตอร์ก็แพงไม่อินเตอร์ก็เริ่มแพงขึ้นแล้วในหลักสูตรหลายหลักสูตรที่มีคุณภาพไปอังกฤษก็เป็นล้านไปอเมริกาก็เป็นล้านล้านไปออสเตรเลียก็เกินล้านหรือไม่ก็เฉียดล้านสมัยนี้นิวซีแลนด์ก็มันก็ไม่ถูกเท่าไหร่ละ ผมเอาคุณออกจากวาทกรรมทั้งหมดนั้นเลยเว้ย ไม่ต้องอ้างแล้วว่าไม่มีงบไปเรียนเมืองนอกฮะเพราะว่าผมกำลังจะทำให้คุณดูว่าคุณไปเรียนเมืองนอกได้ฟรีตอนนี้แต่ว่าอย่างน้อยนะถ้าคุณจะไปเรียนเนี่ยแล้วถ้าคุณใช้ภาษาเยอรมันไม่ได้คุณเรียนหลักสูตรเยอรมันแบบคนเยอรมันไม่ได้คุณก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมีทักษะภาษาอังกฤษมันคุณก็ทำให้ภาษาอังกฤษคุณดีก่อนผมจะให้ดูเว็บนี้อันนี้เป็นเว็บของมหาลัย University of Cologne อันนี้คือหลักสูตร Bachelor of Science ที่มหาลัยโคโลนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษผมจะชี้ให้ดูนี่คนที่เรียนที่เนี่ยมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนที่นั่นต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นมีให้เรียนจริงไปเรียนที่นั่นคนนี้เป็นตัวอย่างนักศึกษาที่เรียนอยู่แล้วมีทั้งหมด หก เทอม หก semester อันนี้ต้องสมัครภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมให้ดูนะจะได้เข้าใจตรงกันผมไม่ต้องการข้ออ้างแล้วคุณเห็นคำนี้ไหมฮะ N O N E เนี่ย none เนี่ยคุณเห็นนี่นะ tuition เนี่ยค่าเล่าเรียนต่อเทอมคือ zero ไม่มีค่าเล่าเรียนคราวนี้ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันมีแค่อันเดียวป่ะผมจะให้เข้าใจเลยว่าเว็บนี้มันโคตรดีเลยเว็บนี้คือ D A A D dot D E ภาษาอังกฤษ studying in Germany ดูนะฮะผมจะทำให้เห็นว่าประเทศเยอรมันเนี่ยระบบการศึกษาของเขาที่เขาเปิดให้เรียนได้ฟรีแล้วผมไม่ได้ชมแล้วบอกว่าให้นักการเมืองไทยเข้าไปพัฒนาให้ระบบการศึกษาไทยมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องฮะคุณไม่ต้องพยายามแล้วฮะคุณทำไม่ได้แล้วฮะอีก สามพัน ปีฮะ ผมแนะนำบอกว่าคนไหนซึ่งมีข้ออ้างว่าไม่มีเงินก็อยากเรียนเมืองนอกหรือผมสื่อสารกับใครอยู่ผมสื่อสารกับผู้ปกครองผู้ปกครองซึ่งมีบุตรบางคนอยากให้ลูกเรียนเมืองไทยดี ผมเชียร์บางคนอยากให้ลูกเรียนในอังกฤษหรือสหรัฐผมก็เชียร์แต่ค่าใช้จ่ายมันสูง คุณสามารถส่งลูกไปเรียนเยอรมันได้โดยที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่สูงไปกว่าเรียนในไทย ต่ำกว่าด้วยซ้ำถ้าไม่รวมการเดินทาง เข้าไปที่เว็บนี้อ่ะเลือกเลยอ่ะเลือกอยากเรียนอะไรอยากเรียนอะไรนะอ่ะเอา international program นะถ้าคุณไม่ international program คุณก็ต้องเรียนภาษาเยอรมันซึ่งคุณก็คงไม่รู้เยอรมันอยู่ดีนะฮะคลิกอ่ะเรียนวิชาอะไรเอาเลย เอาปริญญาตรีหรือโท อ่ะสมมุติเป็นหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลมีปริญญาโทหนึ่งใบแล้วเอาโทมันอีกใบหนึ่งดีไหมปื้มเลือกแล้ว ท่านผู้ชมเลือกตรีก็ได้ โทก็ได้แล้วก็ปริญญาเอกก็ได้ ผมบอกน้องๆนะฮะ คนไหนซึ่งเรียนมัธยมปลายอยู่เนี่ยเรียนให้จบนะฮะถึงม หก ยังไงคุณต้องจบวุฒิม หก ให้ได้ เพราะว่าหลังจากนั้นคุณเอาวุฒินั้นไปต่อที่ไหนก็ได้ในโลกอ่าคราวนี้ถ้าคุณจะไปคุณก็ต้องไปเตรียมสอบไอ้พวก TOEIC TOEFL IELTS อะไรพวกนั้นไว้นะฮะโอเค ให้ดูอันนี้อ่าปลื้มอยากเรียนอะไร เรียนเป็นภาษาเยอรมัน หรือภาษาอังกฤษ หรือผสมเยอรมันอังกฤษเอาแค่อังกฤษแล้วกันปลื้มไม่สันทัดเยอรมัน เสร็จแล้วเลือกวิชาไหมโอ้โห พี่เรียนอะไรเดี๋ยวเอาเกษตรกรรมไหมหรือเอาบริหาร หรือเอาเรียนด้านสุขภาพดีกว่า ไม่เอาอย่างปลื้มต้องเรียนสังคมศาสตร์ humanity ต้องเรียนมานุษยวิทยาเลือกแล้วนะฮะอ่ะไปเรียนกัน มาเลยเพียบเลย สองร้อยสอง โปรแกรมฮะที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยไม่ใช่วิชานะ ที่ขึ้นบนหน้าจอนี่คือโปรแกรมเลยก็คือหมายว่าถ้าคลิกเข้าไปนี่คือเรียนแล้วมันดีสุดยอดคืออะไรไหมฮะมหาวิทยาลัยในเยอรมันเนี่ยเรียนหก semester สาม ปี ถ้าไปเรียนอเมริกาล่อไป สี่ ปี นี่คือ สาม ปี อ่ะปริญญาโทน่าจะแค่ สอง ปีอ่ะสี่ สี่เทอม Advisory Innovation Services Agri Food System อ่ะไม่น่าจะปลื้มไม่น่าจะปลื้มเอานี่ดีกว่าไปที่สตุตการ์ดนิดหนึ่งเขาจะชี้ให้ดูว่าค่าเล่าเรียนถ้าขึ้นว่า varied แปลว่าบางทีมีค่าเล่าเรียนบ้าง แต่ก็ถูกถูกมากนะฮะถูกกว่าเรียนไทยอะแต่ถ้าอันนี้คือฟรีเลยเห็นไหมฮะอ่ะอันนี้คือฟรีเลย เรียนด้านเกษตรกรรม Ecology ระบบนิเวศวิทยา งั้นไปที่ University of Kassel อ่างั้นเราคลิกอันนี้นะ คลิกอันนี้นะฮะอ่าปลื้มไปเรียนปอโทที่นี่ละอ่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วปลื้มพร้อมสมัครก็คลิกเข้าไปดูเว็บเพจของตัวโครงการ หรือไปขวาด้านบนก็จะเห็น course website นี่คือตัวมหาลัยเลย แล้วก็สมัครได้เลยครับ คราวนี้คนไหนซึ่งทำขั้นตอนตรงนี้แล้วยังสับสนอยู่ แล้วไม่แน่ใจว่าจะต้องประสานงานด้านเอกสารต่ออย่างไร หรือจะทำอย่างไรดีให้เรียกว่ามีข้อมูลครบถ้วนไปกว่านี้ ผมแนะนำนะฮะ มีองค์กรซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องนี้ คือผมโฆษณาให้ฟรีเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจอคนเยอะซึ่งอยากให้ลูกไปเรียนต่างประเทศ คือถ้าจะไปเรียนอเมริกาหรืออังกฤษอ่ะมันก็ใช้ต้องมันต้องมีเป็นล้านนะฮะหลายๆล้าน แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคุ้มไม่คุ้ม แต่ว่าเอาเป็นว่าสถาบันการศึกษาในอังกฤษและในสหรัฐเนี่ยมันมีชื่อเสียง ไม่ได้แปลว่าดีกว่านะฮะ มีการจัดอันดับสถาบันศึกษาในสหรัฐ ในจีน ในอังกฤษ ในเยอรมัน ในเนเธอร์แลนด์ ในฝรั่งเศส ผสมผสานกันออกมาเนี่ย มันไม่ใช่ของอเมริกัน rank อันดับต้นๆ เสมอไปนะฮะ ประเด็นก็คือว่าในอังกฤษและในสหรัฐเนี่ยสถาบันการศึกษาเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากกว่า ในขณะที่ถ้าคุณไปดูในจีนในฮ่องกงหรือในสิงคโปร์หรือในแม้กระทั่งเยอรมันเนี่ยก็มีมหาลัยที่มีคุณภาพมีหลักสูตรดีๆเยอะ แต่ว่าการทำ marketing ของสถาบันการศึกษาเนี่ยเขาทำสู้กับสหรัฐหรืออังกฤษทำไม่ได้นะมหาวิทยาลัยในประเทศจีนที่ได้รับรางวัล ranking หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์ดีๆมีเยอะแยะมากมายแต่คนไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จัก แต่ว่าอย่างไรก็ดีส่วนใหญ่อุปสรรคในการไปเรียนต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นที่เรื่องของเงินทอง เพราะฉะนั้นผมพูดตามตรงอะผมคิดว่าเยอรมันเนี่ยคือคำตอบ คือเขามีงบประมาณเหลือที่จะดูแลนิสิตนักศึกษาขนาดนี้ที่ทำให้คนเรียนได้ฟรี คือถ้าผมสมัครตรงนี้เลยก็ได้ สมัครให้ดูเลย ผมอัปโหลดพาสปอร์ตอัปโหลด เดี๋ยวผมลงทะเบียนวิ่งไปสอบ เขาให้สอบภาษาอังกฤษ ผมก็จะวิ่งไปสอบ อัปโหลดวุฒิการศึกษาจากสหรัฐที่มีมาก็อัปโหลดไปอ่ะคุณมีวุฒิจากไทยคุณก็อัปโหลดเข้ามา คุณจะเทียบเป็นภาษาอังกฤษก่อน คุณก็ไปแปล เอกสารเทียบที่หน่วยงานของอวตรงหน่วยงานถนนกรุงศรีอยุธยาคุณก็เทียบให้เรียบร้อย คือผมบอกเลยว่าหน่วยงานเนี้ยเยอรมันที่เขาเปิดให้คน search แล้วก็เลือกคอร์สแล้วก็กดสมัครเนี่ยมันคือสวรรค์เลยฮะมันสวรรค์สำหรับคนซึ่งไม่มีเงินและอยากไปเรียนเมืองนอก เอาง่ายๆนะ มันคือรัฐบาลเยอรมันและเงินภาษีประชาชนชาวเยอรมันเนี่ยที่สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยได้ ที่สนใจและขวนขวายหาโอกาสเพื่อให้ตนเองเนี่ยไปเรียนต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทองเยอะแยะมากมาย แต่ว่าต้องเข้าสู่ขั้นตอนในการสมัครแล้วก็ผ่านกระบวนการให้ครบถ้วนนะฮะ คนไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ เข้าไปที่เว็บ DAAD แล้วก็คุณลองขับเข้าไปตรงซอยสาทรหนึ่งก็ได้ เลี้ยวเข้าไปแล้วก็หาสถาบันเกอเต้ สถาบันเกอเต้ด้านล่างเนี่ยจะมีหน่วยงาน DAAD นะฮะเขาอาจจะไม่ได้พร้อมนัดพบ คุณก็ไป add ไลน์ไว้แล้วก็นัดทางไลน์ผมอยากไปเรียน ผมก็ไม่เคยเข้าใจแรงจูงใจในการใช้ชีวิตในเยอรมันเพราะว่าผมชอบอยู่เมืองไทย แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรียนฟรีน่าสนใจว่ะ